แล้วอย่างที่เราไปช่วย5-6รายเนี่ยนะครับชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปด้วยไหมฮะ
ก็ดีขึ้น
หลังจากที่เขาแบบต้องเป็นแบบนอนแบบว่าลุกไม่ได้หรือว่าเป็นหัวใจอะไรเงี้ย
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วก็ คนที่มีชื่อเสียงดังๆที่เราเคยดูก็เขาก็ดีขึ้นนะเราก็ยินดีด้วย
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ยึดติดอะไรอยู่แล้ว
อืมฮึอืมฮึ
ณปัจจุบันเนี่ยคนชอบจะมองว่าที่ต้นกลางปลาย เหมือนเวลาที่เราทำรายการเราไปช่วยบอกว่าไปช่วยคนที่โดนผีในบ้านเขาอ่ะ ส่วนใหญ่บางทีเราจะมีแค่ต้นเรื่องของเขาแล้วก็กลางที่เราไปทำแต่ปลายของผลน่ะ
ครับ ครับ เป็นยังไงอืม
สำลิดไหมเป็นยังไง ของพี่พีทเนี่ยกลับไปดูถึงปลายไหมที่เราไปช่วยหรือยังมีคอนเน็กติดต่อโทรศัพท์หากันอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ก็พอเจอคือพอตรงปลายเหตุเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วพอเจอเขาก็เหมือน เขารู้ว่าเราทำอะไรลงไปทำอะไรให้เขาไปแล้วเขา
อืม
ปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกเหมือน ชื่นชม เราชื่นชมที่เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็อนุโมทนาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ ก็จะพยายามบอกทุกคนว่าสุดท้ายแล้วถ้าทำได้เนี่ยพยายามปลดล็อกเพื่อนมนุษย์ทั่วๆไปในอนาคตให้ได้ด้วย
อืมฮึ
นะฮะ โอ้ยผมไม่รู้จะปลดล็อกไงใช้ความเป็นตัวของตัวเองและสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ได้รับไปแล้วสิ่งที่คิดว่าจะทำให้บุคคลที่คุณกำลังจะพยายามปลดล็อกเนี่ยให้เขารู้สึก
ครับ
ว่าเขาได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นก็พอแล้ว
อืมฮึ
เงินใช้ได้ไหมจ้างได้ไหม เพื่อจะรักษาสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ผมว่าไม่ได้นะ
ถ้ามองแบบคนที่หลุดพ้นไปแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเงินมาทาบตัว
ครับ
ใช่ใช่
หายนะเอาเงินมาวางไว้แล้ว100,000
เออ เออ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
พอถึงเวลาคนที่นอนเป็นผักหรือว่าคนที่กำลังร้องขอชีวิตอยู่เนี่ยเงินไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ใช่ถูกต้อง
ในเวลานั้น
ครับ อืมฮึ
มันคือเพื่อนมนุษย์ต่อเพื่อนมนุษย์ที่ช่วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
พี่พีทเคยรักษาตัวเองด้วยไหมแบบว่า โอ้โหแบบไม่ไหวแล้วฉัน
ปวดตัวปวดไหล่ปวดเอว
เจ็บ โดนกระแทกจากการแข่งขันมาอะไรเงี้ย
มีมี มีแต่ว่า ร่างกายจะมีบางช่วงที่มีพลังไฟฟ้าสถิตเยอะนะฮะแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกคือ ขับรถขึ้นรถคันไหนรถก็พังระบบไฟพังทุกคัน
ครับ
พังเดี๋ยวนั้นเลย
เดี๋ยวไปนั่งรถพี่ใหญ่สักรอบหนึ่ง
เมื่อผมใช้ถ่าน
<laughs> พอพังปุ๊บเราก็พยายาม สุดท้ายก็ต้องตัดภาพมาก็คือต้องไปยืนหาต้นไม้ใหญ่เท้าเปล่าแล้วมือจับต้นไม้แล้วก็ ถ่ายพลังงานที่ลงดินลงกาวไป
ลงดินซะ
เป็นไง
หายทันทีรถ
ครับ
ขึ้นไปขับรถก็วิ่งดี
อ๋อพี่พีทเป็นนักแข่งรถด้วย
ใช่ใช่ใช่
เป็นนักแข่งรถครับ
แล้วรถพังมานั่งไปด้วย
ใช่ฮะ
เออเอาสิ
พี่พีทเนี่ยเชื่อในเรื่องของจักรวาลอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ถ้าเราคุยกันขนาดนี้
ใช่ใช่
อืม
แล้วต้องจิตเนี่ย ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันพี่พีท
ต้องจิตไหนเดี๋ยวต้องจิตไหนเนี่ย
ต้องจิตติดจรวดไงที่ออกรายการเนี่ยที่ฟาดไพ่แล้วก็ทายได้เลยอ่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็แบบว่า
สถานที่นี้นะ อ่า ครับ
ดูแบบเขียนยันมหาจักรวาล
ครับ
เห็นคอนเน็กกันแล้ว ต่อกันด้วย ยังไงฮะ
มัน
เชื่อมกันได้ยังไงสัญญาณโครงข่าย
มันมัน ใช้คำว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วนะฮะ เราไม่เคยตามหาต้องจิตต้องจิตไม่เคยตามหาเราแต่วันหนึ่งเนี่ยมันคลิก
ครับ
เจอกัน ทุกๆอย่างลงตัวแล้วก็ไม่ต้องเว่นอะไรเยอะแยะ
อืม
แล้วพอต่อติดก็ แยกย้ายกันไปทำงานแต่ถ้าถึงวาระก็ได้มาเจอกันอีกไม่มันเป็นเหมือน ในเพื่อนๆกลุ่มลักษณะเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรา ไม่ต้องต่ออะไรเลย
ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ถึงเวลามันติด
ครับ
มองตาก็รู้ใจ
อ่ะมัน ใช่ใช่
อ่าฮะ
มันเหมือนมาก็ผมเจอพี่พีทหลายครั้งนะไปเดินห้างไปเจอพี่พีทเราก็ไม่เคยคุยเรื่องนี้นะ
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
จนวันหนึ่งอ่ะมันเหมือนที่พี่พีทบอกอ่ะ
ครับ
มันถูกกำหนดมาแล้ว
ครับ
เราก็ได้มาเจอกัน
อืมฮึ
เดี๋ยว อย่างที่ผมดูข้อมูลหรือว่าได้พูดคุยกันเนี่ยนะว่าการที่เจอกันกับ หมอต้อง
ครับ
นะครับมันก็มีอะไรเยอะแยะที่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลรวมถึงเนี่ย
ฮะ
มอบสิ่งของอะไรกันด้วย
ครับ
นะครับเมื่อกี้ผมก็ยืนอยู่นะครับต้องจิตไม่ให้นะครับให้แต่พี่พีทไป
ของเหรอฮะอ้าว เดี๋ยวนะหมอต้องอยู่ไหนเนี่ย
เยอะแยะนะครับ
เยอะแยะ
ผมนะครับหมอต้องนะครับ
พี่เอาไปเยอะแล้วพี่เอาไปเยอะแล้ว
หมอต้องนะครับวาดให้ผมนะครับแผ่นเท่านี้ครับ
ครับ
เมื่อกี้ของคุณพีททองเจือ มาเท่าบ้าน
ไม่พี่
ให้ผมเหรอ
<laughs> ถ้ามันกำหนดไว้ต้องใช่คือใช่ไม่มีปัญหาจะบอกว่าพี่ได้จากหมอต้องจิตเนี่ยก่อนที่ทุกๆคนจะรู้จักยันอันนี้อีก
คนบอก ใช่
อ๋อ
ใช่ก่อนที่ยันเนี่ยจะเป็นที่เรื่องลือในเมืองไทย
นี่
ครับ
ว่ายันเนี่ยมันมีการดึงดูดพลังงานจากดวงดาวต่างๆเข้ามาอยู่นี้ยังไงคือ
ครับ
ยุคแรกๆน่าจะมีพี่น่าจะเป็นคนที่สองคนแรกคือชาคริต นะฮะคิดได้อันแรกไปแล้ว
อืม
ครับ
ก็อยู่ดีกินดี
ครับ
ทุกอย่างดีมากๆใช่
ครับสบายนะครับ
อ๋
ก็
โหรวยอ่ะ
อ
<laughs> ไม่ใช่มาเลย
นั่นแปลว่ายันของหมอต้องจิตตอนนี้มีผลกับพี่พีทแล้ว
เรา จะไม่บอกว่ามันเป็นยังไงแต่พอมาอยู่กับเราเนี่ยก็ เรียกว่าสถิติของดวงดาวที่ จะต้องมี การวิ่งที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น
ครับ
พี่พีทเขาสายแข็ง
อืม
<laughs>
สายแข็ง
ครับ
ต่างจากพี่ชาคริต
อ่าฮะ
แต่จะเป็นยังไง
ผมว่า
การที่เขามาเจอกันเดี๋ยวเราเชิญเขามาดีกว่า
เออใช่
นะเพราะว่าเขาเนี่ยนั่งจนเป็นแผลกดทับแล้ว รอการคุยของ
<laughs>
นี่
เราเนี่ยจนแบบว่า
มา มานั่งทุกครั้งที่เราอัดรายการนะ
นี่ ใช่ตอนนี้เรียกพยาบาลมานะครับเช็ดแผลแล้วให้เขาลุกเดินบ้าง
ครับ
ตอนนี้ให้เขาขยับร่างนะครับมาเป็นหมอนลมบ้าง
ให้เขาลอยมาดีกว่า
นะครับมาอยู่บนเบาะของเราบ้างนะครับขอเชิญพบกับหมอต้องจิตครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับหมอต้องของเราเนี่ยก็จะเป็นแขกรับเชิญที่จะมาประจำในรายการของเราแล้วนะครับมาบ่อยมากทำไมถึงต้องมาบ่อยนะครับเพราะว่าเราใช้พื้นที่ของบ้านหมอต้องในการดำเนินกิจการ
ครับผม ครับ <laughs> มาเฝ้าพื้นที่ กลัวของหาย
ใช่ครับก็เลยเข้ามาเฝ้าเราก็เลยเกี่ยวแกเข้ามาแต่ความเกี่ยวของแกเนี่ยนะครับทำไมถึงต้องมาเกี่ยวข้องกับพี่พีท
ใช่ฮะ ครับ
ครับ
เริ่มจากพี่พีทก่อนละกัน
อือหือ
นะครับทำไมถึงได้เจอกันและเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
คืออย่างที่ผมพูดอยู่บ่อยๆว่าทุกๆอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วนะฮะถึงเวลาของมันหรือยังเท่านั้นเอง
ครับ อือฮึ
สำหรับกับหมอต้องจิตเนี่ยก็ จริงๆก็ มันเป็นเหมือนจังหวะอะไรบางอย่างที่ข้างบนเขาบอกว่าถึงเวลาให้มาเจอกันได้แล้วเขาก็
ครับ
สนใจในสิ่งที่ผมชอบแล้วก็สนใจแล้วก็ศึกษาแล้วตัวเขาเองเหมือน
อือฮึ
เขาก็มีบางอย่างที่มันผ่านอยู่ในตัวเขาแต่เขา
อือฮึ
ยัง ในช่วงนั้นเนี่ยยัง ไม่เจอ
คือยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะใช้คำนั้นแล้วทีนี้พอไปคุยพี่พีทเนี่ย
เหมือน ใช่
เราใช้คำว่าจิ๊กซอว์ต่อกันเหมือนกับว่ามันต่อเรื่องราวแล้วสุดท้ายเฮ้ยมันเรื่องเดียวกันนี่หว่าอะไร
อืม
อือหือ
อย่างเงี้ยฮะ
ใช่
มันก็เลยทำให้คุยรู้เรื่องอะฮะ
ครับ
แล้วคุยกันรู้เรื่องในแบบไหนครับเพราะว่าทางด้านพี่พีทนี่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะเป็นเรื่องของพลังงานแต่ของคุณเนี่ยมาสายเทศสายพระพุทธศาสนาบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างจัดสร้างนู่นสร้างนี่
เหมือนคนละศาสตร์กันเลยอ่ะ
จริงๆ จริงๆคือศาสตร์เดียวกันและเรื่องเดียวกันนะครับที่คุยกับพี่พีทเพราะว่ายันตอนนั้นที่ผมรู้จักพี่พีทได้เพราะยันมงคลจักรวาลที่ถือกำเนิดขึ้นแล้วผมก็
อ๋อ ใช่ ครับ
อืม
ไม่เข้าใจว่าอะไรวะมันคืออะไรแต่พี่พีทเนี่ยกลับเข้าใจยันซึ่งผมมันเป็นคน นึกว่าหน้าที่ผมเป็นคนเขียนแต่คนที่เอาไปใช้ได้จริงพี่พีทวันนั้นอธิบายผมฟังว่าพี่เห็นแล้วพี่เข้าไปในพลังงานนั้นได้ในลำแสงนั้นได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อธิบายเหมือนที่เราต้นรายการคุยกันว่าสมมุติว่ามีคนบาดเจ็บอยู่
ครับ ครับ
2,000 คน
ครับ
แต่ว่ายันเนี่ยสามารถเหมือนกับสามารถกระจายจิตพลังงานเข้าไปเพื่อที่จะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างให้คนสามารถรักษากันได้หรือวาร์ปเข้าไปสักอย่างนึงที่พี่พูด
อือหือ
ใช่ใช่
วันนั้นนะฮะ
ครับ
ลักษณะนั้น
ครับพี่เข้าไปยังไงหมายถึงว่าพอเห็นยันปุ๊บแล้วเราตามแสงของยันเข้าไปอย่างนี้เหรอฮะ
คือยานของเขาเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เป็น infinity
ครับ
ก็คือมันไม่มีที่จบไม่มีที่หยุด
มีตัวอย่างยันให้ผม
นี่ข้างหลังนี่ยันพี่เขาเลยเนี่ยยันพี่เขาเลย
อันนี้คือมงคล
นี่
อันใหญ่ครับอันใหญ่
จักรวาล
ใช่
นี้ครับ
อันใหญ่นี้
ฮะอันนี้ของพี่พีชเลยฮะยันจาก
ยันของพี่พีท
อันนี้
พลังงานกันเลย
ถ้าของผมที่เคยได้คือเท่านี้ อันล่าง
ย้ำจัง
ของผมก็ได้อันแค่นี้เหมือนกัน
สีเดียวด้วย
อันนี้คือของพี่พีท
ใช่ ครับผม
ครับ
พี่พีทเจออันนี้อันแรก
กรอบไม่มี
ไม่ใช่
ไม่พี่พีทเห็นอันที่ต้องจิตเขียนของชาคิด
อันของพี่ชาคริต
ครับพอเห็นเสร็จปุ๊บก็เข้าไป
นะฮะ
ก็รู้เลยว่า
ถึง
สนใจ
มัน คนนี้ไม่ใช่ศิลปิน ธรรมดานะเพราะสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันมาจากมันมีบางอย่างที่
ครับ
ครับ
เหมือนผ่านร่างมาให้เขาเป็นคน เขียน
ครับ
ใช่ไหมมันคือมีพลัง
ใช่ คือที่พี่พีชพูดมาว่ายกระดับจิตใจหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆมันเหมือนกับเราถูกทำให้มันเป็น
อือหือ
หรือว่าเหมือนที่พี่พูดมีไฟฟ้าสถิตอะไรก็ตามมันเหมือนจากคนที่ไม่เคยเรียนศิลปะอยู่ๆมันมาทำได้
ครับ
เออ
แบบมีเหตุผลด้วยนะ
ครับ อ่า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 
ไม่ใช่แบบก๊อปปี้มาแล้วไปทำขายไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
คือมันก็เลยแล้วจริงๆต้นกำเนิดก็มาจากเนี้ยเริ่มจากเนี้ย
อ้าว
เริ่มจากคู่นี้ก่อนเลย
ผูกกันมาแบบนี้เลย
พอคู่นี้เสร็จไปแล้วมาถึงคู่นี้ต่อ
ครับ
นี่ผมบอกมันเชื่อมกันโดยมันเป็นวันเวลาของมันนะฮะ
สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูเนี่ยใน EP นี้ถ้างงกลับไปดู
ฮะ
EP 2 EP 3 ซึ่งจะเป็นเรื่องของหมอต้องจิต
ครับ
ใช่
ถูก
ไปปรับพื้นฐานตัวเองก่อน
ใช่
แล้วมาคุยกันต่อเพราะฉะนั้นเราจะ
อืม
advance ออกไปแล้วตอนนี้
ครับ
ต่อฮะพี่พีท
ก็รู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยอย่างที่บอกเขาไม่ใช่ artist
ครับ
ครับ
เหมือนมันมี เส้นสายของเขาเนี่ยมันเป็นพลังงานทุกตัวเนี่ยมันมีความหมายหมดเลยแล้วมันเอื้อมันเกื้อกันหมดเลย
อืม
แล้วเป็นสิ่งที่จะต้องมี
ครับ
ผมก็ไม่ใช่คนที่จะมาบอกต้องฉีดทำให้วิทย์หน่อยใช่ไหม
โอ้โหครับ <laughs> ไม่
ต้อง คือบังคับคือเหมือนว่าอยากคือเข้าใจแบบ
ไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ
เวลาคนอยากได้คือเขาบอกว่าถึงเวลาเขาบอกว่าเขามี wave ที่เขาจะต้องเขียนให้ผมเอง
อืม
ครับ
แต่ว่า wave เขาเนี่ยไม่ใช่ว่าดีดนิ้วแล้วมันมา มันมีช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาการเดินทางที่เขาจะต้องรอให้เหมือนมันอิ่มที่สุดของ wave นั้น แล้วเขาก็วันหนึ่งเขาก็นั่งแล้วมันออกมาเลย
ผมสมมุตินะฮะการยกระดับจิตใจสมมุตินะฮะในเลเวลของพี่พีทหรือของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันถ้าคนทั่วไปเอาไปใช้เพื่อให้ดีก็แล้วไปแต่คนที่มี
ครับ ครับ อืม
inner บางอย่างมันยากกว่านั้นอย่างพี่ใหญ่เนี่ยก็ยากพี่พีทก็ยากพี่พีทผมใช้เวลา2ปี
ครับ
พอผมจะเขียนผมปวดหัวมากเลยทำไมผมเขียนไม่ได้ผมตั้งพลังงานไปถึงพี่เขาผมปวดหัวผมเห็นแต่หลุมดำผมเห็นแต่อะไรมันมืดไปหมดแบบอะไรวะ
อือฮึ
สุดท้ายพอผ่านไป2ปีเนี่ยมันถึงมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่ามันต้องเขียนในลักษณะนี้ดึงพลังมาใช้ บอกตรงนะเป็นยันที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเขียนมา
นึกถึงอะไรนึกถึงจักรวาลเหรอ
ไม่ได้นึกถึงอะไรนึกตั้งจิตถึงพี่พีทแล้วพี่พีทก็บอกว่าเราตั้งจิตอยู่บ้านเราก็นึกถึงเขา
ครับ
แล้วเราจะเขียนถึงพี่เราจะเขียนถึงทีมงานเราจะนึกถึงเขาแต่นึกแล้วมันไปไม่ได้อะนึกแล้วมันเขียนไม่ออก
ครับ
แต่กว่าจะเขียนเสร็จ2
ผม
ปี
2 ปีถึงเขียนได้เขียนเสร็จ3วันแต่การอาราธนาถึงหรือตั้งจิตถึงเนี่ย2 ปีผมไม่ได้มี
ครับ
pattern มานั่งเอาอะไรมานั่งแล้วก็เขียนได้เลยไง
ครับ
เพราะผมว่าโอ้โหตายแล้วแล้วเอฟเฟกต์ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะแต่เอฟเฟกต์คือบทครึ่งล่างเลย เห
จากการเขียนยันอันนี้
มือนเป็นจิมมี่เหมือนกับครึ่งนึงเป็นอีกแบบครึ่งเป็นอีกแบบจากการเขียน
ครับ
อืม
นะฮะ
ของพี่4 ปีแล้วยังไม่ได้สักครึ่งหนึ่งเลย พี่ก็พูด
<laughs> ตั้งจิตแล้วก็เห็นเหมือนกัน
ย้ำจังเลยอ่ะ
พี่ตั้งจิตในขนาดนี้แล้ว
ครับ
และการเกี่ยวข้องกันเนี่ยจนมาถึงวันนี้นะครับ2
ครับ
ปีมาแล้วมีอะไรที่แบบเกื้อกูลสนับสนุนในการที่เราเนี่ยได้มาเจอกันบ้างครับ
ครับ อันนี้เอาในมุมผมก่อนนะครับ
มีไหมฮะ อืม
คือผมเจอพี่พีทพี่พีทก็ออกตัวแล้วว่าตัวเองมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่พีทได้เป็น PR ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
คือพี่พีทได้ส่งผ่านผมไปในกลุ่มมนุษย์ต่างดาวซึ่งผมก็เห็นแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันเรียกว่าอะไร
อืม
ตอนหลังผมเลยมีความเกี่ยวพันในขาข้างหนึ่งที่จะต้องเชื่อมไปสู่กลุ่มเขากะลาซึ่งผมก็รู้จักพี่ๆในกลุ่มนั้นซึ่งตอนแรกเจอเลย เดี๋ยวคงงงอ่ะเพราะว่าผมไม่เข้าใจศัพท์ของกลุ่ม หมอต้อมเนี่ยติดอาวุธมาพร้อมใช้งานแล้วกูที่จะติด
ใช่ใช่
ติดอาวุธอะไรอ่าอ่าอ่า
อาวุธอะไรวะ จนสุดท้ายเนี่ยพอกองคำพูดเขาได้เลยรู้ว่าอ๋อจิ๊กซอว์นั้นจะต้องส่งไปถึงตรงนี้เพื่ออะไรบางอย่างเหมือนกัน
อืม
งั้นผมก็เลยเอ่ยปากว่าถ้ามีงานบุญอะไรที่มันเกี่ยวกับทางกลุ่มเนี่ยก็ช่วยรบกวนบอกนิดนึงเพราะอยากช่วยอยากทำเพราะว่ามันไม่ได้แค่เอามนุษย์ต่างดาวอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติหรือเรื่องของหลายๆอย่างรวมกันที่นั่นด้วย
ครับ ครับ อื
นะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเป็นสะพานเชื่อมไปนี่สิ่งที่พี่พีทิ้งไว้ให้ก็คือเชื่อมไป
ม ครับ
แล้วมันเชื่อมกันพอดีเลยไหม
ครับ
ก็พอดีนะผมว่ามัน
พอดีนะ
อืมฮึ
เหมือนจิ๊กซอว์ที่ถูกตัวแล้วมันคมกิ๊บแล้วมันเข้าไปแป๊กพอดีนะฮะ
อืม
อืม
มันเป็นลักษณะนั้นนะครับ
ฮึ
แบบนี้ก็ร่วมงานกันได้แล้วตอนนี้
ครับ
ผมจะขอใช้คำว่าบทสรุปเลยจากการที่เราได้เจอกันแล้วก็ได้มีอย่างต่างๆแล้วก็เข้าไปเชื่อมต่อกับกลุ่มประสานงานการทำข่าวกลาแล้วก็
ครับผม
อือฮึ
สิ่งที่นักจิตทำอยู่ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการ สร้างวัดสร้างต่างๆนานาเนี่ย
สร้างวัดอุปกรณ์การแพทย์สารพัดอย่างฮะ
สิ่งที่ผมกำลังจะพูดก็คือจะบอกว่า
อืม
ล้วนทั้งเป็นเรื่องของการยกระดับจิตของทุกๆคนไม่ใช่
ครับ
ครับ
แค่เราแค่นี้
ครับ
อืม
หรือว่า
ครับ
กลุ่มคนที่เรารู้จักแต่สำหรับพ่อแม่พี่น้องในอนาคต
ครับ
เพราะว่า สมมติว่าอนาคตถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องการคือ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถยึดเหนี่ยวได้
อือฮึ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางใดก็แล้วแต่สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยอย่างในอนาคตเนี่ยวัดต่างๆในอนาคตเนี่ยภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นอันใหญ่เนี่ยที่เรา
ครับ
ครับ
กำลัง
ลอง
ศึกษาแล้วก็รออยู่เนี่ย ชายหาดอยู่ที่ไหน
อืม
อือฮึ
จำได้ไหม
อืม
ชายหาดอยู่สระบุรี
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ก่อนถึงกลางดงตรงโน้น
ใช่เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ถูกปลูกสร้างขึ้นมาในยุคนี้ไม่ใช่ยุคก่อนนี้สังเกตว่าจะมีความสูงใหญ่โต
อืม
อืม
เพราะ
ครับผม
เมื่อน้ำมาเนี่ยจะต้องอยู่ลอยเหนือน้ำภาพในอนาคตที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างสิ่งรูปปั้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลอยขึ้นมาจากน้ำ
อือฮึ
อือฮึ
เป็นภาพในอนาคต
ครับ
คือน้ำจะปิ่ม
ใช่
ตรงฐานแล้วก็เห็นองค์พระพุทธรูปเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมเห็นพระที่อยู่บนหน้าผาแต่น้ำจะพอดีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ นั่นคือสิ่งที่เราไม่อยากเห็น
แต่เป็นนิมิต
ใช่แต่ว่าเชื่อว่ามัน
ที่เห็น
ใช่มัน
และคนที่สร้างอันนี้ต่างๆที่เราเห็นตามสถานที่ต่างๆเขาก็ถูกกำหนดมาให้ทำแบบนี้
ใช่ครับ
ผมว่า
ความสูงเท่านี้
ใช่
ครับ
เว้นจากระยะพื้นเท่านี้เราก็จะเห็นกันใน
ใช่
จริงๆจริงๆผมจากการนั่งคุยเมื่อกี้ผมยังคิดเลยว่าแล้วเราจะไปทำวัดทำไมที่เชียงรายแล้วยังคิดอยู่เลยอ๋อนี่ผมได้คำตอบเหมือนกันนะฮะ
อนาคต
ทำไมมีคนถามผมนั่นสิทำไมวะ
อ๋อ
เชียงรายคนอพยพไปอยู่แถวนั้นกันเยอะมาก
อ่าฮะ ครับผมแล้วผม
มีด็อกเตอร์หลายคนผมเห็นเนี่ยในเพื่อนในเฟซผมเนี่ยไปสร้างชุมชนไปสร้างที่เก็บเมล็ดพันธุ์พืช เอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือสิ่งต่างๆโซลาร์ไปอยู่ที่นั่นหมดถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเขาสามารถออนไลน์แล้วก็แจ้งระดมพลของเขาให้กลับไปอยู่
ขึ้นไปนู่นหมด
ครับ
ที่นู่นเลย
ครับ
อืม
ขนาดนั้นเลย
อืมฮึอืมฮึไม่ใช่ว่าคนดูเทปนี้แล้วแตกตื่นไปแห่ซื้อที่กันอยู่ข้างบนหมดนะ
ครับ ถ้ามาซื้อแถวเขาใหญ่ก็พอผมมีจำหน่ายอยู่แปลงเป็นแปลง
<laughs>
ล้อเล่นกันไป
คือจริงๆจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าคือเรากำลังเตือนกันอยู่ด้วยการยกระดับจิตใจก่อนอันดับ
ครับ
อืม
แรกอะไรที่มาเราจะได้ตั้งรับกันได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
คิดดีทำดีนะครับแล้วก็ มีความหวังดีต่อคนรอบตัวและเพื่อนมนุษย์แล้วก็
ครับ
พอทุกคนตัวเองได้เพื่อนเพื่อนรอบๆตัวได้แล้วเนี่ยหยิบยื่นโอกาสออกไปให้คนอื่นด้วยนะครับ
ครับ อืมแชร์ลิงกันไป
ใช่
อืม
เนาะ
เตือนด้วยคำพูดอ่ะบางทีอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่มีค่า ต้องเจอด้วยการกระทำทุกๆคนถึงมีวงรอบถึงมีภารกิจ
อืม
สำคัญทำ
ครับ
นั่นสิ
ออกมาให้เห็น
อืม
ครับ
จากแรงกายแรงใจ
ข้างในเข้ามาอ่า
ใช่นั่นแหละมันจะนำพาไป
ฮะ ครับ
เพราะว่าสิ่งนี้จะนำพาคนต่างๆเกี่ยวรอบข้างอ่ะคนเข้าไปแล้วก็ไปร่วมกันแล้วไปอยู่ร่วมกัน
ครับ ครับ ฮะ